汉语教程第三版第一册上 หลักสูตรวิชาภาษาจีน พิมพ์ครั้งที่สาม เล่มที่หนึ่งเอ 第四课你去哪儿 บทที่สี่คุณจะไปที่ไหน 课文 บทเรียน 一你去哪儿 หนึ่งคุณจะไปที่ไหน เอ ถามว่า 今天星期几 วันนี้เป็นวันอะไร บี ตอบว่า 今天星期二 วันนี้เป็นวันอังคาร เอ ถามว่า 你去哪儿 คุณจะไปที่ไหน บี ตอบว่า 我去天安门你去不去 ผมจะไปจัตุรัสเทียนอานเหมิน คุณจะไปด้วยไหมครับ เอ พูดว่า 不去我回学校 ไม่ไป ผมจะกลับโรงเรียน บี พูดว่า 再见 แล้วพบกันใหม่ เอ พูดว่า 再见 แล้วพบกันใหม่ 二对不起 สอง ขอโทษครับ เอ พูดว่า 对不起 ขอโทษครับ บี ตอบว่า 没关系 ไม่เป็นไรค่ะ。
เซิงฉือ คำศัพท์ใหม่ หนึ่ง จินเทียน แปลว่าวันนี้ จัวเทียน แปลว่าเมื่อวานนี้ สอง ซิงชี แปลว่าสัปดาห์ ซิงชีอี วันจันทร์ ซิงชีเออร์ วันอังคาร ซิงชีซาน วันพุธ ซิงชีซื่อ วันพฤหัส ซิงชีอู วันศุกร์ ซิงชีลิ่ว วันเสาร์ ซิงชีเทียน วันอาทิตย์ สาม จี เท่าไหร่ หลาย สี่ เอ้อ สอง ห้า ซาน สาม หก ซื่อ สี่ เจ็ด หนา ที่ไหน หน้า ที่นั่น แปด อัว ฉัน หรือผม เก้า หุย แปลว่ากลับ สิบ เสียเซี่ยว แปลว่าโรงเรียน สิบเอ็ด จ้ายเจี้ยน แปลว่า แล้วพบกันใหม่ สิบสอง ตุ้ยปู้ฉี ขอโทษ สิบสาม เหมยกวนซี แปลว่าไม่เป็นไร จวนหมิง ชื่อเฉพาะ เทียนอานเหมิน จัตุรัสเทียนอานเหมิน วียีน การออกเสียง เซิงหมูพยัญชนะ จือ ชื่อ ซือ วินหมู สระ จือ ชือ ซือ ถ้าตามด้วย อี ไม่ต้องออกเสียง เช่น จือ แซด ไอ ก็อ่านจือเหมือนเดิม ชือ ซี ไอ ก็อ่านชือเหมือนเดิม ซือ เอส ไอ ก็อ่านว่าซือเหมือนเดิม เอ๋อ วัว อัว ไว เวย อวน อูน อวง อุง ถ้าท่านชอบ กรุณา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม นะครับ